เริ่มจับหายแรงแซงหนีมาแล้วจ้า
หนีไปไหนอัครมงคลราชธานีจะยิงออกไปออกหนีตามไปได้เมื่อนางคำเพลินจับปัดของบอกว่าเส้นทางสู่การชิงชัยว่าแล้วกระเพลินจะปัดของเริ่มของอุ้ยเริ่มของเลย
เดี๋ยวรอสักครู่ครับเพราะว่าเป็นเรือยาวใหญ่ใหญ่และก็ยาวครับ อัครมงคลราชธานี ร่องน้ำแดงพบกับนางคำเพลินจำปาทองร่องน้ำเงิน
ออกจากพูดไปแล้วจ้า
วันนี้เที่ยวนี้รอบรองชนะเลิศเที่ยวที่หนึ่งเรือยาว55ฝีพายอัครมงคลราชธานีสิงห์มาจากอาคุณเดือดเจอกับที่สอนใจคือนางคำเพลินจำปาทองจากหนองกิมเพชรโลกการดำตัวหันปันไปแม่ใช้น้ำดูไม่ออกโบนน้ำไข่นี้ไข่ไก่ปากไข่55ฝีพาย110คนในขณะนี้อัดไปที่ดูกันออกกองกระทุกกองคอกันมาว่ายังไงจะหนีได้ไหมดูว่าอัครมงคลราชธานีจะหนีก่อนแชมป์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่สนามพิบูลมังสาหารเจอกับนางคำเพลินเพิ่งลงสนามในขณะนี้ว่ายังไงยังคู่ที่สูสีกันอยู่เลย
เอาละเว้ยคู่ที่สูสีกันอยู่ระหว่างอัครมงคลราชธานีแชมป์และอดีตแชมป์จากพิบูลมังสาหารกับนางคำเพลินจำปาทองคนจะยอดไม่ยอมไม่กลัวสักไม่กลัวสีไม่กลัวบารมีแชมป์เก่าเลยเว้ยเรือดีเรือดังจากหนองกินเพชรใส่กันที่มาแล้วไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วเว้ยนางคำเพลินนางคำเพลินไปหมดไปเบียดไปเสียดไปสี200 เมตรผ่านไปจะได้อัครมงคลราชธานีเริ่มจับหายแรงแซงหนีมาแล้วจ้า
หนีไปไหนอัครมงคลราชธานีจะยิงออกไปออกหนีตามไปได้เมื่อนางคำเพลินจับปัดของบอกว่าเส้นทางสู่การชิงชัยว่าแล้วกระเพลินจะปัดของเริ่มของอุ้ยเริ่มของเลยตีมาเลยตีมาเลยว่าจะทันไม่ทันว่าอัครมงคลราชธานีตีแรงชิงหนีแล้วจ้า
แรงฉีกดีและขณะนี้ดูตามสายตาอัครมงคลราชธานีเริ่มบนเริ่มบีเริ่มที่ขณะนี้มาก่อนจะหนีตลอดรอดฝั่งหรือไม่จะหนีต้นแถวมาจะ50 เมตรสุดท้ายว่ายังไงนางคำเพลินคำเพลินจะมาขอเป็นบัวกันต่อแล้วก็ปล่อยพายหงายมือปล่อยเรือไหล เข้า
เส้นชัย
ฟังทางเชียร์ดีเนี่ยตอนของเส้นชัย เอาไว้ให้ตัวหนึ่ง ข้อเด่นเป็นหลวงปู่ตัวละ
เที่ยวต่อไปเป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศประเภทของเที่ยวที่หนึ่ง ในภาคเช้า ในภาคบ่ายน่าจะชิงในเวลา 20 นาฬิกา
โอ้ย
จะเปิดไฟ เนื่องจากว่าแดดมันร้อนเกินไป
ร้อนเกินไป
ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการเรือยาวใหญ่ 55 ฝีพายระหว่าง ร่องน้ำแดงอัครมงคลราชธานีพบกับร่องน้ำเงินนางคำเพลินจำปาทองกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงอัครมงคลราชธานีเป เป็นเรือชนะอัครมงคลราชธานีเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
จึง